นี่นะครับขับเข้ามาในหมู่บ้านหมู่บ้านตะเพินคี่นี่ มันจะมีวัดวัดอยู่ตรงนี้นะครับ วัดอยู่ ทางค่อนข้างจะเละเลยนะครับฝนหน้าฝน นี่ครับในหมู่บ้านมันจะมีถ้ำอยู่นะฮะ
แล้วอันนี้อะไรจอนวัดเหรอ
ถ้ำตะเพินทองนี่นะครับถ้ำตะเพินทอง
อ่าก็เลยไปโรงเรียน มันจะติดกัน แล้วก็ตรงที่เขากางเต็นท์กันนะ
ถ้ำตะเพินทอง
แล้วแล้วเข้าเข้ายังไงเวลามากางเต็นท์เข้าทางเนี้ย
ก็
เนี่ยทางนั้นเละนะแต่ช่วงช่วงนั้นนั้นนั้นมันจะแห้งแล้ว
อืม โอ้โห เย็นโอ้ในถ้ำนี้เย็น
เย็นเย็นแต่จะเป็นเรื่องเขาหน่อย
ขี้เหม็นแต่แต่แต่กลิ่นขี้ค้างคาวนี่ลืมเลยครับ
เอามันธรรมดาแล้วแล้ว
เพื่อน
แต่เย็น
ถ้ำทุกที่จะมีค้างคาวทั้งนั้นแหละ
โอ้โหต้นไม้นี่สวยครับ อุ้ย
โอ้วัด
หืม ขีนขี้ค้างคาว สาธุพ่อปู่ฤาษี อันนี้เป็นถ้ำในหมู่บ้านหมู่บ้านตะเพินคลี่นะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาก็ก็เข้ามาได้นะครับมากราบสักการะพระพุทธรูป สาธุ ข้างในจะเป็นพระพุทธรูปนะครับ
มืดเลยเนาะ
มืดอยู่เออแต่เขาก็นี่ไงมาทำความสะอาดอยู่มั้งเนี่ย เอ๊ะจอนแล้วก็ที่นักท่องเที่ยวมาเขามากางเต็นท์ในบนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ได้ครับ
เขาไม่ให้กางใช่ปะ
อ่าใช่ครับห้ามห้ามกลาง
โอ้เสียดายไม่มีไฟเนาะอย่างว่า
ไม่กางเต็นท์ไม่ได้
จะมีคนมาทำความสะอาด
อ๋อแสดงว่ามีคนมาทำความสะอาดอยู่ ปกติ ขี้คาวเต็มเลยมั้งเนี่ย
เต็มเลย โอ้โหเย็น
เนี่ยทำอยู่เย็นมากเลยพี่น้อง เฮ้ยเย็นอากาศเย็น อากาศเย็นเลยนะขนาดจะเที่ยงเที่ยงแล้วเนี่ยอากาศยังเย็นเลย สาธุมากราบพระกันนะ
เสียดายเนาะเสียดายไอ้ไฟเฟยอะไรไม่ถึงว่าเนาะ โอ้แล้วเขาเห็นได้ยังไงเวลาเขามาสร้าง
ไม่มีไฟนะครับถ้ำมืดหน่อย มาปั้นไว้ใช่ปะในถ้ำเนี่ย
เสียดายเนาะปลูกทำเขาเข้ามาในหมู่บ้าน
อืม ทางลง
โอ้ใครจะมาค้นมาเจอ
เป็นธรรมชาติเลย
ในธรรมชาติเลย
ไม่ได้แต่งเลยนะ
อ่าใช่
อืม มันหินน้ำสวยเลย
ย้อย
เนี่ยพูดถึงหินแบบนี้เราก็สีขาวขาว
แต่เย็นนะข้างใน
ถ้ำเออเย็น
เย็นสิ
ครับเย็นเย็น
ถ้ำ เย็นมากเลยแต่ถ้าถ้า
เย็นเย็น เมษาก็แล้วแต่เย็นมันเลยขึ้นมาโอ้
อืม
ทางออก
ถ้า แบบว่า ไอ้ทำความสะอาดดีๆอะไรเงี้ยมาปฏิบัติได้เลยเนาะตรงเนี้ย
ได้เลยครับ
เออเย็น ถ้ำโอ้โหถ้ำใหญ่เลยถ้ำใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อืมอืมไม่จะมา
นี่ครับเราก็มาถ้ำตะเพินทองโอ้ อ้าวเราก็ จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับทางนี้นะครับ จากถ้ำแล้วไปทางเนี้ยก็จะเป็นทางอ่ามอไซค์ไปทะลุ อ่าบ้านน้ำพุ ซึ่งเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่ทะลุออกไปที่ อ่าน้ำเอ่อได้นะครับทางเส้นนี้แต่ไปได้เฉพาะ
ชาวบ้านปลูกผลไม้
จักรยานยนต์อย่างเดียวนะครับ ไปได้เฉพาะมอไซค์นะครับทางนี้นะครับ
ต้องต้องกันเอาครับต้องกันเอาอย่างเดียว
พี่ต้องบอกว่าพี่เอ๋จะตัดออกแล้วลำไยน่ะสู้มันไม่ไหวโอ้โหข้างคาวแม่ไก่ทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้มันเยอะเกิน ใช่ครับ เยอะจัดเลย
โอ้รากอะไรต้นไทรใช่ไหมเนี่ยรากไทรโอ้ สวย กลับแล้วครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอ่ะ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงตรงที่ทำการอุทยานนะครับ ตรงด่านนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราพาตอนนี้ประมาณสัก เที่ยงแล้วนะครับอากาศก็ยังไม่ไม่ไม่ร้อนนะครับเย็นๆอยู่ นะครับ ช่วงหน้าหนาวก็ นักท่องเที่ยวก็จะมากางเต็นท์กัน เต็มหมดนะครับไม่มีพื้นที่ว่าง เขามีห้องน้ำมีอะไรให้นะครับ นี่ วัดเขาเทวดา อ๋อเมื่อเช้าที่นี่เมื่อเช้าที่นี่หกโมงนี้อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบสององศานะครับ ตรงนี้ตรงที่อุทยานเนี่ยตรงที่ทำการ นี่นะครับที่ทำการ เสร็จแล้วเขาก็ โอ้ทำเป็นจุดพักจุดนั่ง ลานกลางเต็นท์ตะเพินคลี่นะครับตรงนี้ นักท่องเที่ยวก็ช่วงหน้าหนาวครับก็มากางกันเต็มหมดนะครับตรงนี้ไม่มีที่ว่างนะฮะ ลานกลางเต็นท์ตะเพินคลี่นี่ เขาก็จะมีที่พัก โอ้บรรยากาศดีมาก นี่ครับเป็นศาลา ศาลาให้ ว้าว โอ้ลมเย็น จุดชมวิวนะครับตรงนี้ นี่ครับ จุดชมวิว ไร่ของชาวบ้านนะครับ นี่ โอ้ อากาศดีมากเลยครับ เย็น นี่เขาปลูก ข้าวโพดนะฮะ ตรงนี้ ตรงนู้นน่าจะเพิ่งลงยางพารานะครับ นี่ โอ้ เย็นนะ
ตรงนี้เนี่ยให้ทำกับข้าวกับข้าวได้ไงเป็นลานประกอบอาหาร
ใช่ ลานประกอบอาหารตรงนี้ ใช่ แล้วตรงนี้จุดกางเต็นท์ แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวมานั่งนี่ นั่งพักตรงนี้ นั่ง โอ้โห เนี่ยครับ ช่วงหน้าหนาวอากาศจะเย็นมากบนนี้ นี่ครับ ลานกางเต็นท์ ช่วงนี้ก็มากางได้นะครับ ตอนนี้วันนี้วันที่สิบสี่สิงหา ก็ถ้าฝนไม่ตกกางได้ อากาศก็เย็นอยู่ ข้างบนก็ร่มรื่นนะครับ ต้นไม้ร่มรื่น มีห้องน้ำมีอะไรให้สะดวกครับ นี่ โอ้เย็น นะ ตอนนี้ก็เที่ยงแต่ก็เย็นนะครับ ลมเย็นมาก นี่ยอดเขาเทวดา แต่นี่เป็นจุดจุดข้างล่างนะครับ จุด สถานีของ หน่วยเป็นหน่วยนะครับ นี่เจ้าที่เขาก็ ตัดหญ้า รองรับนักท่องเที่ยวนะครับ โอ้ ร่มรื่นครับ โอ้โห หน้าหนาวนี่แนะนำเลยครับ มากางเต็นท์ข้างบน นี่นะครับ โอ้เย็นเนาะ มาแล้วไม่อยากกลับเลย อากาศดีมาก
สื่อสารกันสูง
อืม นี่ไงเขามีห้องน้ำมีอะไรให้หมดลานกางเต็นท์ เนี่ย หน้าหนาวเนี่ยนักท่องเที่ยวเต็มหมด อืม ครับ ก็ได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวก็จะ กลับ <laughs> ลงไปกินข้าวข้างล่างกันนะครับ ข้างบนนี่ถ้าวันธรรมดานี่ก็หา ร้านไม่มีนะฮะ แต่เสาร์อาทิตย์นี่ก็จะมีร้าน ในหมู่บ้านมีอยู่นะครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเราจะลงกลับลงไปข้างล่างละ ก็คงจะ จบทริปยอดเขาเทวดาเพียงเท่านี้นะครับ นี่ครับ นี่นะฮะ ก็ขอจบทริปยอดเขาเทวดาเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้พามาเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ